สวัสดีค่ะ เจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะดูแสงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ต่ายเปลี่ยน location ใหม่แล้วแสงไฟมันจะเป็นสีออกเหลืองๆ อาจจะทำให้พี่ต่ายดูตัวเหลือง <laughs> นิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ แสงไฟไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำคลิปของเรานะคะ คลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักละกันค่ะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนมากที่ถามวิธีการลดน้ำหนักแล้วก็ลดหุ่นของพี่กระต่ายมานะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเมาท์มอยให้ฟังว่าพี่ต่ายใช้วิธีไหนที่แบบว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ที่ น้ำหนักพี่ต่ายลดน้ำหนัก 6 กิโลภายใน 1 เดือน โดยที่ไม่ได้คุมอาหารหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ต่ายเคยอ้วนเคยอ้วนนะคะ ตอนนั้นน่ะพี่ต่ายหนักอยู่ที่ 53 กิโลนะคะ คือ เดี๋ยวบอกก่อน ปัจจุบันน้ำหนักอยู่ที่ 46 กิโลนะคะ แล้วก็สูง 159 นะคะ ก็ไม่ได้ตัวเล็กมาก แต่ก็ไม่ได้ตัวอ้วนหรืออะไรเนี่ยนะคะ แล้วช่วงที่พี่ต่ายน้ำหนัก ช่วงที่พี่ต่ายใช้สูตรลดความอ้วนก็คือตอนนั้นน่ะหนัก 53 ด้วยความที่เราตัวเตี้ย แล้วพี่ต่ายเป็นคนที่กระดูกใหญ่เนี่ยดูมือดูอะไรแบบเนี้ย คือเป็นคนที่กระดูกใหญ่ แล้วพอน้ำหนักขึ้นนะคะ พอน้ำหนักขึ้น มันจะกลายเป็นคนแบบตัวล่ำตัวล่ำเหมือนหุ่นผู้ชายเลย แล้วตอนนั้นคือตอนเครียดมาก คือแบบพยายามที่จะหาวิธีลดความอ้วน แล้วก็ <coughs> มีกินยาลดความอ้วนด้วย แต่ว่ากินยาไม่สนับสนุน เพราะว่าตอนที่พี่ต่ายกินยาลดความอ้วนน่ะ รู้สึกว่ากินแล้วตอนนั้นน่ะเพลีย คืออาเจียนตลอดเลย เพราะคือกินอาหารอะไรเข้าไปก็จะอาเจียนตลอด แล้วก็ เหมือนร่างกายมันไม่มีเรี่ยวมีแรงค่ะ จนแบบโอเคไม่กินยาแล้ว ก็เลยไปเจอสูตรหนึ่งในยูทูบนี่แหละ มันมีช่องหนึ่งที่เขาแนะนำสูตรลดความอ้วนแบบเร่งด่วน พี่ต่ายก็เลย เฮ้ย มันคืออะไร มันก็คือ นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวของดัชมิลล์ รสอะไรก็ได้นะคะ แต่พี่ต่ายชอบกินรสของผลไม้รวม นมเปรี้ยว 1 กล่อง ผสมกับโซดาครึ่งขวดนะคะ แล้วก็พี่ต่ายก็จะกินก่อนอาหารเช้า 15 นาที ก่อนอาหารเย็น 15 นาทีนะคะ พี่ต่ายกินอยู่แบบนี้ประมาณ 1 เดือน น้ำหนักจาก 53 เหลือ 46 กิโล คือ ลดไปประมาณเกือบ 7 กิโลค่ะ คือแบบ เฮ้ย น้ำหนักมันลดจริงๆ แล้วตอนนั้นน่ะพี่ต่ายไม่ได้คุมอาหารเลยนะคะ ก็คือกินปกติ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย แต่ตอนที่พี่ต่ายกินสูตรเจ้าตัวนี้ค่ะ ความรู้สึกที่ได้ก็คือว่า แต่ก่อนอื่นพี่ต่ายต้องบอกก่อนว่า เหมือนพี่ต่ายไปดูนะ ในนมเปรี้ยวอ่ะเขาจะมีพวกจุลินทรีย์และโตบาซิลัส ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่าย แล้วก็ระบบย่อยอาหารเกี่ยวกับภายในของเราเนี่ยนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่พี่ต่ายกินเนี่ย พี่ต่ายมีความรู้สึกว่า พอพี่ต่ายกินก่อนอาหารเช้าอะค่ะ รู้สึกว่ามันกินอาหารได้น้อยลง รู้สึกว่าพอไปกินอาหารแล้วมันก็อิ่มเร็ว ตอนเย็นก็เหมือนกัน พอไปกินอาหารแล้วรู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อยหิวอาหาร คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้หิวอะไรมากมาย พี่ต่ายกินอยู่แบบนี้ประมาณเดือนหนึ่ง น้ำหนักหายไป 7 กิโล แล้วแบบ เฮ้ย แล้วพอน้ำหนักคงที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 46-47 อะค่ะ พี่ต่ายก็ไม่ได้กินสูตรนี้อีกเลย ก็ไม่เคยกินอีกเลย จนปัจจุบันก็ไม่ได้กินอีกเลย แต่ ช่วงไหนที่น้ำหนักพี่ต่ายขึ้นประมาณ2 หรือ 3 กิโลพี่ต่ายก็จะใช้สูตรนี้ เอ้ยต้องบอกก่อนนะ สูตรเมื่อกี้สูตรนมเปรี้ยวกับโซดาพี่ต่ายเคยทำคลิปด้วยนะคะ ใครอยากดูย้อนหลังไปดูได้ที่ พิมพ์คำว่าสูตรลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน อันนี้โดยพี่กระต่ายนั่นแหละสูตรนั้นแหละพี่ต่ายกิน แล้วก็ หลังจากที่พี่ต่ายไม่ได้กินสูตรนั้นแล้วเพราะว่าน้ำหนักเรารู้สึกว่าเราคงที่แล้วเราไม่อยากกินเยอะเพราะว่าโดยส่วนตัวพี่ต่ายมีความรู้สึกว่า นมเปรี้ยวถ้ากินเยอะๆมันน้ำตาลมันก็เยอะนะคะบางทีเรากินเยอะๆมันอาจทำให้น้ำหนักเราขึ้นด้วยนะแต่ว่า พี่ต่ายก็เลยจะไม่กินต่อเนื่องระยะยาวๆจะกินแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเราจะลดน้ำหนักแค่นั้นเองพอปัจจุบันเนี่ย ถ้าช่วงไหนที่พี่ต่ายกินเยอะมากๆค่ะถ้าน้ำหนักขึ้นมาประมาณ2หรือ3กิโลพี่กระต่ายก็จะใช้สูตรที่ว่ากินส้มตำ1จานแล้วก็ไข่ต้มอีก2ฟองเพราะว่าในส้มตำ1จานนะคะเขามีแคลอรี่แค่120แคลอรี่เองค่ะแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยฟองนึงน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะฟองนึงน่าจะมีประมาณ60กิโลแคลอรี่เองนะคะพี่ต่ายก็จะกินสูตรนี่แหละกินตอนกลางวันกับตอนเย็นกินอยู่ถ้าสมมติว่าพี่ต่ายอยากลดน้ำหนัก3กิโลพี่ต่ายจะกินสูตรส้มตำกับไข่ต้มเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักหายเลยค่ะคือน้ำหนักหายไปเลยประมาณ3กิโลโดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกายควบคู่ก็ได้นะคะก็จะกินสูตรนี้แหละพอกินส้มตำไข่ต้มแล้วน้ำหนักมันลดแล้วน้ำหนักมาคงที่อยู่ที่45-46พี่ต่ายก็กินอาหารได้ปกติก็กินอยากกินอะไรก็กิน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 ตะบี้ตะบันกินแต่ถ้าช่วงไหนกินตะบี้ตะบันกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดอัดอีกแล้วค่ะคือมันเพิ่มน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว2-3โลก็จะดึงสูตรส้มตำนี่แหละค่ะกับไข่ต้มมากินก็จะอยู่แบบเนี้ยก็จะใช้สูตรเนี้ยดูแลหุ่นตลอดเพราะว่า ไม่ได้มีตัวช่วยหรือตัวเสริมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วไม่ได้มีอะไร advance ไปกว่านี้เลยแต่ว่าก็จะมีนิดนึงตรงที่ว่าพี่ต่ายจะ detox คือเดือนนึงเนี่ยพี่ต่ายจะต้อง detox ร่างกายอยู่1เดือนสูตร detox ของพี่กระต่ายก็คือจะเอาน้ำอุ่นผสมกับมะนาว1ลูกนะคะดื่มในตอนเช้าก็คือเช้ามาได้ดื่มเลย สูตรนี้มันจะเป็นสูตร detox ร่างกายเรา มันจะเหมือนแบบบางทีเรากินอะไรที่มันมันๆที่มันมีไขมันเยอะๆแบบนี้ค่ะพี่ต่ายก็จะกินสูตรนี้เหมือนมันจะชำระพวกอะไรที่มันมันๆที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะคะก็คือในเดือนนึงเนี่ยก็จะกินสูตรโซดาเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะก็จะกินสูตรน้ำอุ่นผสมมะนาวในทุกเช้า1อาทิตย์แค่นั้นเองแล้วก็น้ำหนักก็จะคงที่อยู่แบบนี้คือปัจจุบันอายุ33ย่าง34แล้วก็ถือว่าหุ่นพี่ต่ายก็ถือว่าโอเคไม่ได้อ้วนแล้วก็ไม่ได้ผอมจนเกินไปก็อยู่ที่45นะตอนนี้ก็อยู่ที่45แล้วนะคะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่นำมาแบ่งปันให้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาสูตรลดความอ้วนอยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่ต่ายต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าเหมือนอย่างในคลิปที่ลดความอ้วนแบบเร่งด่วนของพี่กระต่ายที่ทำโย ที่ทำนมเปรี้ยวกับโซดาค่ะ คือหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายกินเราได้ผลลดจริงๆเสียบ3โล4โลก็ว่ากันไปแต่บางคนกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนูกินแล้วหนูอ้วนกว่าเดิมคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกกับสูตรแต่ละสูตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่กระต่ายแนะนำว่าก็ลองกินดูก่อนถ้าลองกินสัก 2-3 อาทิตย์นะคะถ้าสมมติว่าอ้วนขึ้นแล้วไม่น้ำหนักไม่ลดเลยสูตรนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะคะแต่ว่าบางท่านพี่ต่ายเห็นบางท่านแล้วแบบดีใจมากบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่กระต่ายกินแล้วน้ำหนักลงจริงๆน้ำหนักลงประมาณ 3-4 โลเรารู้สึกว่า เราดีใจด้วยดีใจด้วยที่คุณถูกจริตหรือว่าถูกกับสูตรที่พี่ต่ายแบ่งปันให้ฟังนั่นนะคะก็ยังไงก็ลองเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเดี๋ยวถ้าใครที่อาจจะงงๆกับที่พี่กระต่ายพูดนะเดี๋ยวพี่กระต่ายจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะว่าพี่กระต่ายผสมอะไรอัตราส่วนเท่าไหร่กินช่วงเวลาไหนบ้างนะคะก็เดี๋ยวลองดูใต้คลิปอีกทีนึงนะคะก็คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการดูแลหุ่นแล้วกันเนาะแล้วก็สูตรลดความอ้วนแบบเร่งด่วนของพี่กระต่ายนะคะถ้าใครชอบก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะแล้วก็ถ้าใครกินแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาเล่าให้พี่กระต่ายฟังหน่อยมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่กระต่ายฟังหน่อยนะคะคืออยากรู้ว่าทุกคนเอาไปปฏิบัติแล้วเป็นยังไงรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคกับเราไหมเนาะก็คลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่กระต่ายนะคะแล้วก็อยากให้พี่กระต่ายทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าสูตรอะไรอีกมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยถ้าทำได้จะจัดให้เลยนะคะก็คลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย